สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงกัน คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีอิทธิพลของไพ่รุนแรงเลยนะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองในช่วงเดือนนี้ เป็นไพ่ใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะ อิทธิพลของไพ่หอคอยเนี่ย เรื่องของปัญหาเรื่องอารมณ์เรื่องของความขัดแย้ง เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเกิดขึ้นด้วยและเป็นอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่ขนาดนี้ บางคนมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมบ้านก็ได้ ต่อเติมร้านอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ หรือว่าปัญหาต่างๆยังต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลน่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนฉะนั้นอิทธิพลของไพ่เสียหายเนี่ยนะคะที่เข้ามาอยู่นะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องยืนอยู่บนความระมัดระวังให้มากที่สุดในทุกๆเรื่องนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดนะคะที่เป็นผู้ชาย อันนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ ถือว่าส่งผลในด้านดีนะ หน้าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงิน หรือเข้ามาทำให้เกิดโอกาสช่องทางใหม่ๆ ในเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี หน้าที่จะเข้ามาช่วยขจัดปัญหา หรือเข้ามาคุ้มครองดวงชะตาในช่วงเดือนนี้ อาจจะมีคำแนะนำหรือมีเรื่องของการเรียนรู้หรือมีเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะคะ ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ตำแหน่งนี้ก็ดีนะคะ บ้านมีเจ้าที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลและตำแหน่งของบ้านหรือร้านมีการเงินไปทับอยู่ ก็หมายความว่าเงินเข้าบ้านหรือเงินเข้าร้าน นะคะ แล้วก็อาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นด้วยนะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้อง ตำแหน่งนี้ต้องระมัดระวังนะ อาจจะมีปัญหาการเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกัน ปัญหาแบบ ความขัดแย้ง ปัญหาในเรื่องของการเงินการทอง เรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดก ตำแหน่งนี้ก็เลยต้องไประมัดระวังนะคะ ในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ญาติพี่น้อง อาจจะมีเรื่องของการเจ็บการป่วยนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียเกิดขึ้นด้วย ในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่ดีเข้ามานะคะนำโชคในเรื่องของการเงินหรือการงานให้ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี หน้าที่จะเข้ามานำข่าวดีให้เช่นเดียวกัน ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน อันนี้ต้องระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจกัน อ่าเพื่อนอาจจะมีการทะเลาะกันเป็นศัตรูกันนะในช่วงเดือนนี้ อันนี้ก็ต้องปรับกันด้วย ในตำแหน่งของการช่วยเหลือ เดือนนี้อาจจะต้องลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเอง ต้องขยันเยอะๆ อาจจะพึ่งพาคนอื่นยาก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของความคิดเนี่ยก็คิดเรื่องการเงินการทองไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่ามีโอกาสนั่นแหละ รวมถึงเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ เรื่องของการบริการ เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์หรือมิตรภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ด้วย วันนี้นะคะอิทธิพลของไพ่เสียหายค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นไพ่หอคอย ไพ่มรณะ ไพ่สี่ดาบ อันนี้เรียงกันเลยนะ ไพ่ห้าดาบด้วยนะ ก็หมายความว่าชีวิตเนี่ยมันจะต้องเข้าไปสู่การปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาความขัดแย้งหรือศัตรู หรือคนนำความเดือดร้อนมาให้ อันนี้เขาต้องแบบมีสติ แล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญ ไปสะเดาะเคราะห์ เรื่องของการทำสังฆทาน อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น ขอให้ทำด้วยตัวเองนะคะ จะทำให้ดวงชะตาดีมากยิ่งขึ้น การทำงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนนี้นะคะ ปัญหาที่เรื่องของการทำงานเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนนะ คือคนที่เกิดวันอาทิตย์บางคนเนี่ยอาจจะว่างงานมาก่อนแล้ว หรือมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายมาก่อน แล้วก็มีเรื่องของการได้รับโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆมาก่อนนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงเดือนนี้ในเรื่องของการทำงานต่างๆ มันยังไม่ส่งผลดีในช่วงต้นเดือน ทำให้เรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆยังติดขัด บางคนนี่อาจจะถูกบีบให้ออกจากงานหรือว่านะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานนะคะ ที่อาจจะมีการตัดสินใจออกเองเลยนะคะ เพราะด้วยเรื่องของอารมณ์ด้วยด้วยเรื่องของสถานการณ์ที่เข้ามาบีบรัดหรือกดดันด้วย ทำให้คนที่เกิดวันอาทิตย์เองค่อนข้างที่จะว้าวุ่นใจในช่วงต้นเดือน ฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าพอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนไปแล้ว การทำงานจะส่งผลดีมากขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ คนไหนที่ว่างงานอยู่ ก็ให้ไปสมัครงาน ส่วนคนไหนที่กำลังอยู่ในช่วงทดลองงาน ฝึกงาน ขอให้อดทน พอผ่านในช่วงต้นเดือนไปแล้วทุกอย่างจะเริ่มดีมากยิ่งขึ้นคนไหนที่มีความคิดที่จะลงทุนหรือทำธุรกิจ ขอให้ไปลงทุนในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ จะส่งผลดีมากกว่าช่วงต้นเดือน เพราะต้นเดือนนี้เจออิทธิพลของไพ่เสียหายค่อนข้างมาก ทำอะไรมันจะติดขัดหลายๆอย่าง แล้วก็ไม่ราบรื่นด้วย อันนี้ให้รอบคอบในช่วงต้นเดือนนะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ต้องบอกว่าการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีปัญหาค่อนข้างมากมาก่อน คือเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยได้นะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเงินมาก่อนแล้วนะ แต่ว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ การเงินหรือรายได้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะกลับมาฟื้นตัวบ้าง หรืออาจจะมีโชคการเงินบางส่วนปรากฏขึ้นนะ ทำให้เรื่องของการเงินก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังเห็นในเรื่องของรายได้หรือโชคการเงินเข้ามาบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ แต่ในช่วงต้นเดือนของเดือนพฤษภาคมเนี่ยไปเจออิทธิพลของไพ่เสียหายค่อนข้างมาก อันนี้ยังต้องรอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนนะ อาจจะมีการต่อเติม เรื่องของการซ่อมแซม เรื่องของการโยกย้าย หรืออาจจะมีเรื่องของการเงินการทองนะคะที่อาจจะมีความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆซึ่งก็ต้องรอบคอบในช่วงต้นเดือนด้วย บางคนนะคะอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่รั่วไหลออกไปเยอะนะคะในช่วงต้นเดือนนี้ก็ยังต้องระมัดระวัง แต่รายได้การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยพอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนแล้วนะคะการเงินจะเริ่มโดดเด่นมากขึ้นเพราะอิทธิพลของไพ่เหรียญเนี่ยเข้ามาวนเวียนอยู่ในช่วงกลางเดือนซึ่งหมายความว่าดวงการเงินจะเริ่มพลิกนะคะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนไปนะของเดือนพฤษภาคมนี้แล้วก็ไพ่การเงินเนี่ยก็มีแปดเหรียญมีคิงเหรียญที่หมายความว่าจะมีโชคในเรื่องของการเงินแล้วก็มีเรื่องของรายได้เข้าบ้านเข้าร้านหรือธุรกิจที่ลงทุนไปก็เกิดในเรื่องของกำไรหรือเกิดประโยชน์มากๆด้วยนะคะฉะนั้นเดือนนี้การเงินถือว่าดีนะแต่ให้หลีกเลี่ยงเรื่องของการลงทุนในช่วงต้นเดือน แล้วก็ ไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินในช่วงต้นเดือนนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงหรือปัญหาต่างๆซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากในช่วงต้นเดือนด้วยนะคะ พอเลยในช่วงต้นเดือนไปแล้วนะคะการเงินก็จะเริ่มดีมากขึ้นนะคะแล้วก็ถือว่า พอเข้าสู่กลางเดือนไปอ่ะ การเงินก็จะมีโชคนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็เป็นเดือนที่ยังมีอิทธิพลของไพ่ความรัก เข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายค่อนข้างมากนะแต่ความรักก็ยังเข้ามาวนเวียนทำให้คนโสดได้กระชุ่มกระชวยนะคะ ดวงชะตาจะอาจจะมีคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะหรือคนที่ทำงานข้าราชการเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง หรือว่าคนต่างถิ่นต่างชาติเป็นแพทย์เป็นพยาบาล เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก คนที่ประกอบอาชีพแบบนี้นะคะหรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เข้ามาเริ่มต้น ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดอาจจะต้องพัฒนาให้พ้นนะคะในช่วงเดือนนี้ไปนะในช่วงเดือนมิถุนายนไปความสัมพันธ์จะชัดเจนมากขึ้นแต่ถ้าหากว่าในเรื่องของการพัฒนากันแล้วมันไม่ผ่านนะคะในช่วงต้นเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะห่างกันไป นะแต่ถ้าสามารถที่จะพัฒนากันแล้วสามารถผ่านไปได้อะ ความสัมพันธ์มันก็จะได้เริ่มต้นอย่างชัดเจนแล้วก็มีเรื่องของความรักที่ดีเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะคะ ถ้าถามว่าคนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยเป็นคนที่ดีหรือเปล่าเป็นคนที่พึ่งพาได้ไหมมองว่าเป็นคนที่พึ่งพาได้ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นแบบ คนที่เคยผ่านการมีคู่อะหรือเป็นม่ายมาแล้วมากกว่าหนึ่งครั้งนะ เข้ามาพัวพันสำหรับคนโสดแต่ก็ถ้าดูอิทธิพลของความสามารถ ว่าจะเป็นไพ่การเงินไพ่ในเรื่องของความขยันนะคะหรือว่าไพ่ในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นคนที่โดดเด่นนะก็เป็นคนที่มีความสามารถบางคนมีชื่อเสียงด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยบางคู่แบบเลิกลากันไปอะนะคะ แล้วก็อาจจะกลับมา คบหากันอีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาอยู่ร่วมกัน หรือบางคู่นี้เลิกลากันไปเลยนะคะ ความสัมพันธ์รักก็เหมือนกับจะมีปัญหากันมาตลอด เดือนนี้ก็ยังมีปัญหาบางคนนี่มีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องทรัพย์สินเรื่องการเงินการทองอะนะคะ แต่ก็มองว่าในเรื่องของปัญหาต่างๆ ก็ยังกลับมาปรับกันได้นะ ฉะนั้นคู่ไหนที่ยังไม่ถึงขั้นหย่าร้างนะคะ ก็ขอให้พยายามที่จะปรับกันนิดนึง จะทำให้เรื่องของความรักความเข้าใจนี้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนสุขภาพร่างกายนี่ต้องระมัดระวัง อิทธิพลของไพ่รุนแรงค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการผ่าตัด อาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ มีอาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเหงือก ปวดฟัน มีปัญหาบริเวณลำคอนะคะ แล้วก็ช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดี ถุงน้ำดี ท่อน้ำดี กระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบ รวมถึงบางคนมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนด้วยนะคะ แต่โชคดีนะที่ยังเห็นไพ่พระหรือไพ่ฤาษีเนี่ยนะคะ เข้ามาอยู่ในดวงชะตานะ ก็ยังมีคุณหมอเก่งๆเข้ามาดูแลสุขภาพร่างกายอยู่นะคะ แล้วบางคนเนี่ยเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราสามารถที่จะติดเชื้อได้ง่ายด้วย ต้องรอบคอบในช่วงต้นเดือนน่ะ ต้นเดือนนี้เป็นอะไรที่แบบเจออิทธิพลของไพ่ความรุนแรงอ่ะเข้ามาเล็งไว้อยู่ อันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะคะ พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ ทุกอย่างก็จะดีมากขึ้น แต่ก็ต้องยืนอยู่บนความไม่ประมาท เพราะอิทธิพลของไพ่รุนแรงเนี่ยจะควบคุมนะคะ ได้ทั้งเดือนเลยนะ แล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ด้วยนะ จะทำให้ดวงชะตาดีมากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ บางคนถ้ามีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ถ้าถามว่าเปลี่ยนแล้วดีไหม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะดีมากกว่าเดิมนะคะ ฉะนั้นขอให้นะคะยืนอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ แล้วก็สร้างกุศลให้เยอะๆ จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะ คนไหนนะคะที่ติดบนบานศาลกล่าวเอาไว้ก็ให้กลับไปแก้นะคะ ก็จะ ทำให้ดวงชะตาไม่ติดขัดนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์นี้จะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าการทำงานนี้ดี ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไร ก็ยังแก้ไขปัญหาไปได้ และก็ยังได้รับความยุติธรรม ได้รับความเป็นธรรม รวมถึงนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ก็ยังนะคะเกิดโอกาสในหลาย ๆ เรื่องด้วย การสมัครงาน การสอบ การบรรจุ การคัดเลือก การร่วมหุ้นลงทุน อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆ แล้วก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของข้อกฎหมายหรือรายละเอียดนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยนะคะ ก็เป็นหนึ่งใบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมุ่งมั่น เรื่องของโอกาส เรื่องของการเคลียร์ปัญหาต่างๆนะคะ ได้เป็นอย่างดีแหละนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ยิปซีก็สรุปว่าอาจจะมีปัญหาจุกจิก ในเรื่องของการเงินบ้าง หรือมีค่าใช้จ่ายนะคะ เกิดขึ้นบ้างนะคะ การเงินนะคะ อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้บ้าง แต่ถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีโอกาสแหละนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ยังปรับกันได้ ฉะนั้นก็ให้กลับไปปรับกัน ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายไพ่ยิปซีพยากรณ์ ก็สรุปว่าถึงแม้ว่าจะมีปัญหาสุขภาพอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ก็ยังกลับมาดูแล หรือฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้กลับมาแข็งแรงได้ดีเหมือนเดิม แต่ก็นะคะต้องรู้จักปรับตัวด้วยนะก็คืออาจจะเน้นในเรื่องของธรรมชาติ ออกไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะดื่มน้ำให้เพียงพอ นะคะจะทำให้สุขภาพร่างกายหรือความสดชื่นดีมากยิ่งขึ้นไม่ควรมองโลกในแง่ลบ ควรที่จะมองอะไรที่อยู่ในแง่บวกๆเข้าไว้อะจะทำให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็เกิดความลงตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ในแต่ละช่วงอายุนี่เป็นอย่างไร เพราะถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาอยู่นะคะแล้วก็เป็นไพ่ใบใหญ่ด้วย ก็ถือว่าทุกคนได้รับผลกระทบหมดทุกช่วงอายุแต่ว่าคนที่มีไพ่ดีๆอ่ะเข้าไปทับอยู่ในตำแหน่งช่วงอายุของตัวเองกลับเป็นวิกฤตที่เกิดโอกาสมันจะเป็นเหมือนทุกขลาภนะคะแต่คนไหนที่มีไพ่เสียหายนี่ไปทับอยู่ในช่วงอายุตัวเองนี้ต้องรอบคอบมากที่สุด โดยเฉพาะคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ปีนี่ไปเจออิทธิพลของไพ่ มรณะเข้าไปทับอยู่หมายความว่าการทำงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกท้อแท้ใจในทุกๆเรื่องอย่าท้อต้องสู้อย่างเดียว แล้วก็ในเรื่องของงานหรือธุรกิจเนี่ยห้ามใช้อารมณ์อย่าประมาทการเงินก็เป็นเดือนที่หมุนเงินเยอะอ่ะมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงแหละนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดก็ไม่โดดเด่นนะส่วนคนที่มีคู่ความรักก็จะมีปัญหากัน แล้วสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีด้วยเดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์สักนิดนึงจะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้นแต่ถ้าคนที่เกิดในช่วงอายุนี้ทำธุรกิจขายประกันภัยเป็นแพทย์เป็นพยาบาลขายแก๊สขายสารเคมีทำธุรกิจคนต่างชาติทำงานด้านสินเชื่อหรือทำงานด้านการเงินการบัญชี อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะแล้วก็ขายของเก่าด้วยนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีถือว่าดวงดี ถึงแม้ว่าเดือนนี้มันจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาเล็งไว้อยู่ แต่ว่าด้วยอายุของตัวเองเนี่ยไปเจออิทธิพลของไพ่ที่ดีปรากฏขึ้นมาเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมที่ดีแล้วก็เกิดการเริ่มต้นใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการไปสมัครงานการสอบการบรรจุการคัดเลือกหรือการประกาศข่าวหรือการประเมินผลงานบางอย่างก็ถือว่าโดดเด่นในช่วงเดือนนี้การเงินรายได้ดีจะมีโชคนะบางคนมีลาภลอยหรือมีโอกาสที่จะถูกรางวัลนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดในช่วงอายุนี้ถือว่ามีโอกาสคบหากันได้นะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ปี ในช่วงนี้อาจจะต้องรอบคอบอาจจะถูกพักงานนะคะหรือว่าการทำงานไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่ รวมถึงนะบางคนยังว่างงานอยู่หรือรอการเรียกไปทำงานอ่ะ แล้วก็บางคนนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องไปฝึกงานไปลองงานในช่วงเดือนนี้นะคะก็อาจจะต้องอดทนในเรื่องของการทำงานหรือหาประสบการณ์ให้เยอะๆหน่อยถือว่ายังมีโอกาสอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่มองว่ารายได้ยังดีอยู่แต่เป็นเดือนที่ต้องพักฟื้นในเรื่องของการเงินนะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะแล้วก็สุขภาพร่างกายก็อาจจะต้องรอบคอบนิดนึงเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันปวดขาปวดหัวเข่าโรคเกาต์นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดปีนะมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามาทับอยู่เดือนนี้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะแต่ยังผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเนี่ยยังเข้ามาดูแลดวงชะตาอยู่เดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญแล้วก็เพิ่มกุศลให้ตัวเองเยอะๆหน่อยนะคะก็คือทำบุญในบ้านก่อนกราบคุณพ่อคุณแม่ นะคะแล้วก็ขอพรจากท่านแล้วก็ไปทำบุญข้างนอกเป็น ทำบุญเกี่ยวกับข้องกับเรื่องของโรงพยาบาลก็ได้ผู้สูงอายุ ร่วมบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์หรือว่าเตียงคนป่วยอะนะคะถ้าทำได้นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการไปเรียนรู้ไปศึกษาไปอบรมงานนะคะถือว่าได้โอกาสนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังถือว่าเข้ามาอยู่ไม่น่าจะขัดสนอะไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่ยังไม่โดดเด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องหาเวลาต้องปรับกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะอายุยี่สิบเก้าปีนี้ถือว่าเด่นอิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยเข้ามาทับอยู่ในช่วงอายุของตัวเองนะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีโอกาสเหมือนกันหรือความสามารถความเก่งความขยันหรือฝีมือนะคะทำให้ผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้นะคะแล้วก็ทำให้เรื่องของการทำงานนี่ก็เติบโตหรือขยายไปได้เยอะเลยการเงินก็รายได้ดีมีสภาพคล่อง มีโอกาสด้านการเงินหรือมีช่องทางในเรื่องของการสร้างรายได้เข้ามาอีก ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ก็ถือว่ามีโอกาสนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยความสัมพันธ์อาจจะต้องปรับกันนิดนึงแต่ถือว่าเป็นความรักที่ดีแล้วก็ยังสดชื่นมากๆเลยนะ คนที่เกิดในช่วงอายุสามสิบถึงสามสิบสามปีเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะ บางคนมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจอาจจะเป็นธุรกิจด้านการบริการความสวยความงามนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินเครื่องดื่ม เบเกอรี่ แล้วก็อาจจะเป็นงานที่แบบ บ้านคอนโดหอพักอพาร์ตเมนต์นะคะ แล้วก็รวมในเรื่องของธุรกิจทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับการบริการ การให้คำแนะนำนะคะหรือการให้ความสุข หรือการให้ความสบายใจนะคะกับบุคคลที่เข้ามานะคะในเรื่องของการสอบถามหรือสินค้าบางตัวด้วยนะนี่ถือว่าเป็นเป็นเดือนที่ดี ส่วนในเรื่องของการเงินก็รายได้ดีนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ต้องตรวจสอบ ว่าเขามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยัง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ยังรักกันอยู่ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของมือที่สามในช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนนี้บางคนมีเรื่องของการตั้งครรภ์อันนี้ถือว่าถูกโฉลกหรือมีความคิดที่จะไปทำความสวยความงามหรือทำศัลยกรรม อันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คนที่เกิดในช่วงอายุสามสิบสี่นะคะจนถึงสามสิบหกปีเนี่ยไปเจออิทธิพลของไพ่ดาบมาทับ ก็จะมีศัตรู หรือการทำงานติดขัดไม่ราบรื่น มีปัญหากับผู้ใหญ่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ติดขัดหลายๆอย่าง อารมณ์ร้อนด้วยนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของอีโก้นะ จะทำให้มีปัญหาค่อนข้างมาก ส่วนในเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะ อันนี้ต้องระมัดระวัง ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่โดดเด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจะมีปัญหาความขัดแย้งกัน ต้องปรับกันด้วย คนที่เกิดในช่วงอายุสามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้าปี ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ ธุรกิจการงานก็เติบโตนะ เพราะว่าอายุของตัวเองเนี่ยมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีมากๆเข้ามาทับอยู่นะคะ ก็ทำให้ในเรื่องของโอกาสหรือความสำเร็จนี้ค่อนข้างมาก ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมากๆในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ จะเป็นคนที่ทำงานด้านการเงิน หรือคนที่มีฐานะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นความรักที่ดีนะคะ ได้คู่ที่อุปถัมภ์ทำให้เรื่องของความรักก็มีความสุขหวานชื่น คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบ ปีนี้โดดเด่นมากๆ จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง นะคะ มีการถูกยอมรับในทุกๆเรื่องนะคะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยทั้งเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบสาม ปี ดวงด้านการทำงานนี่ถือว่าเกิดโอกาสที่ดี อาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้พัฒนาในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ หรือผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดอาจจะยังไม่โดดเด่น ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะก็อาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะ อันนี้ให้ไปปรับกันนิดนึงนะคะ เดือนนี้ต้องหาเวลาไปทำบุญนะ หรือกราบขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากๆหน่อย โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะทำให้ดวงชะตานี้ดีมากๆเลย คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบหก ปี ดวงการเงินเข้ามาทับอยู่ เดือนนี้เด่นเรื่องการเงินจะมีโชค แล้วก็จะมีช่องทางในเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยนะคะ ทำให้เติบโตทำให้ก้าวหน้านะ การเงินก็ค่อนข้างเกิดสภาพคล่องนะคะ บางคนมีช่องทางในเรื่องของการหารายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางด้วย การเงินมันไหลเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักค่อนข้างสดชื่น คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ด ถึง สี่สิบเก้า ปี ถือว่าส่งผลในด้านดีทั้งเรื่องงานการเงินเรื่องของความรัก โอกาสหรือการเริ่มต้นต่างๆ จะเกิดขึ้นในทุกๆด้าน คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปีต้องระมัดระวัง เดือนนี้จะมีปัญหาหรือมีคนนำความเดือดร้อนมาให้ ทั้งเรื่องของงานการเงิน เรื่องของความรักเรื่องสุขภาพ มีโอกาสที่จะขัดแย้งทะเลาะวิวาท หรือมีโอกาสที่จะถูกโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปี ดวงชะตาถือว่าโดดเด่นนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามทำให้เกิดโอกาสในหลายๆเรื่องหรือการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามานะคะทำให้ส่งผลดีมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะ มีสภาพคล่องนะคะ จะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักถือเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปี ดวงชะตาเติบโตในเรื่องของการทำงาน มีความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีความก้าวหน้า สิ่งที่คาดหวังไว้น่าที่จะเป็นจริงนะคะ แล้วเรื่องของการเงินต่างๆก็ดี ความรักก็ถือว่าสมบูรณ์แบบทุกๆเรื่องเลย คนที่มีปัญหาสุขภาพ เดือนนี้สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบสาม ปีนะคะ ดวงในเรื่องของการทำงานก็ถือว่าดีนะ อาจจะมีธุรกิจเสริมเกิดขึ้น หรือมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจ ก็ถือว่าเกิดโอกาสทุกเรื่องค่ะ สิ่งที่อาจจะต้องให้ระมัดระวังก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาเรื่องของข้อเสนอให้ตรวจสอบลงนิดนึง แล้วก็เรื่องของกฎหมายก็ให้เรียนรู้ไว้บ้าง แต่ถือว่าแนวโน้มยังดีนะ โดยเฉพาะการทำธุรกิจเสริมต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ายังเกิดโอกาสด้วย คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบสี่ ถึง หกสิบหก ปีดวงดีค่ะ การทำงานเด่นมากๆนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเข้ามาทำให้เราเติบโตด้านการทำงานมากยิ่งขึ้นน่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นข้าราชการเป็นครูอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ถือว่าส่งผลดีมากๆเลยนะ หรือว่าลูกหลานน่ะอาจจะมีข่าวดีด้านการเรียนด้วยด้านการงานด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเจ็ด ถึง หกสิบเก้า ปี ดวงชะตาจะมีโชคทางไกลนะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ทั้งในและต่างประเทศหรือทางใกล้และไกล หรือมีคนนำข่าวดีมาให้ บางคนนะคะ ช่วงอายุนี้อาจจะมีความคิดที่อยากจะไปอยู่ต่างประเทศ อยู่ในช่วงแบบขอวีซ่า อันนี้ก็มองว่าน่าจะดีนะคะ คนไหนที่มีความคิดอยากไปอยู่ต่างประเทศดีไหมดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบสอง ปี อาจจะมีคนเก่าๆนะคะ หรือว่าลูกหลานอาจจะกลับมารวมกลุ่มรวมญาติถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปี เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดี อาจจะมีคนนำข่าวดีนะคะ ต่างๆมาให้ด้วย โดยเฉพาะคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะมีข่าวดีทั้งเรื่องของการงานเรื่องของโอกาสใหม่ๆ หรือเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ซึ่งถือว่าส่งผลดีมากๆนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเจอคุณหมอที่เก่งด้วยนะ เข้ามาดูแลนะคะ หรือว่าเข้ามาเริ่มต้นการรักษาในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าส่งผลดีนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ถึง แปดสิบ ปี เดือนนี้ดวงจะมีโชคการเงิน เด่นด้านการเงินมากๆ แล้วก็อาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายเกิดกำไร คุณสุภาพสตรีนี่ถือว่าจะมีทรัพย์สิน มีเรื่องการเงินการทอง มีเรื่องของมรดกนะคะ ที่ดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเกิดโอกาสนะ ในเรื่องของการเงิน ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดูเหมือนว่าเปิดไพ่มาก็น่าจะตกใจอะ พอไพ่รุนแรงก็เรียงตัวกันเลยนะคะ แต่ไพ่รุนแรงก็อย่างที่พูดไปแหละ ถ้าอาชีพไปเกี่ยวข้องนะคะ พูดไปตอนต้นนะนะ อาชีพไปเกี่ยวข้อง ความรุนแรงก็จะลดลง นะคะ หรือบางคนที่มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย หรือมีคนแบบเปลี่ยนงานย้ายงานอะนะคะ หรือแม้แต่ว่าโยกย้ายถิ่นฐานอะ มันเป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่ของชีวิต หรือการต่อเติมซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย อันนี้มันก็เกี่ยวข้องหมดนะ เพราะอิทธิพลของไพ่รุนแรงก็คือไพ่การเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือน แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเหมือนจะนำในเรื่องของความทุกข์ ความลำบาก ความไม่สบายใจมาให้ แต่ว่าเปลี่ยนแล้วดีกว่าเดิม เปลี่ยนแล้วสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสดีๆเข้ามาด้วยในทุกๆเรื่องนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม แต่มันต้องดูในเรื่องของอิทธิพลรอบนอกด้วย หรือความสำเร็จที่เข้ามา แล้วก็เรื่องของเม็ดการเงินที่เกิดขึ้นนะ ฉะนั้นความสามารถนะคะ ก็ยังทำให้เกิดโอกาส แล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จ ทำให้เกิดในเรื่องของการเงินการทอง ทำให้เกิดข่าวดี เกิดชื่อเสียงนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยสู้ๆนะ แล้วก็มีความสุขมากๆ วันนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ